ดีนะครับก็อย่างที่บอกคุณจอยบอกนะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาพูด Opp Day ในวันนี้นะครับก็ก่อนอื่นก็เอาบรรยากาศง่ายๆแล้วกันก็เมื่อกี้ได้ดูวิดีโอไปเรียบร้อยแล้วครับก็คงจะในพูดใน Presentation อาจจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ ไว้ตอบคำถามนะครับตรงนี้ นะครับก็คือผมอาจจะข้ามไปเร็วๆนิดนึงนะครับเราเริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปี 34 จริงๆแล้วเราเริ่มจดทะเบียนตั้งแต่ประมาณแค่2ล้านบาทแล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆนะครับยอดขายเราที่ผ่านมาเนี่ยจากปี 34 เรามียอดขายประมาณ2ล้านบาทเองแต่ในปีล่าสุดเนี่ยเรามียอดขายประมาณปีที่แล้วประมาณ 1,300 ล้านแล้วก็ใน quarter 3นี่ประมาณ 1,150 ล้านซึ่งเราก็คือโตมาอย่างต่อเนื่องนะครับในส่วนตรงนี้ ครับอันนี้ก็จะเป็นวิวัฒนาการของ บริษัทไปเรื่อยๆทุกๆปีเราจะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องตลอดเวลานะครับในส่วนตรงนี้แล้วก็ที่ภูมิใจมากก็คือวันที่ 20 ก็คือเป็นวันที่ First Day Trade ของเราก็มีพาคุณพ่อคุณแม่ไปร่วมงานด้วยผมถือว่าสิ่งหนึ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเราเป็นครอบครัวที่ผมคุณพ่อคุณแม่มาจากเมืองจีนนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ผมเองเป็นลูกคนเล็กสุด เรียกว่าจนที่สุดด้วยนะครับหลายคนอาจจะไม่เชื่อพี่น้องเราทั้งหมด9คนผมเป็นคนสุดท้องก็เรียกว่าเราถือว่าโชคดีเพราะว่าทางพี่ๆเสียสละหลายคนที่เสียสละทำมาเราเป็น คน สุดท้องกลายเป็นว่าเราก็โชคดีเกิดมาก็มีเงินมีอะไรให้ใช้ไม่เหมือนพี่ชายที่แต่ละคนเนี่ยถือว่าต้องลุยกับคุณพ่อคุณแม่มาคุณพ่อผมมาจากเมืองจีนก็ตั้งแต่เรียกว่าเสื่อหมอนผืนใบผมถือว่าวันนี้เนี่ยที่เราสำเร็จวันนี้เนี่ยก็เพราะคุณพ่อที่ผมได้เอาแบบอย่างมาตลอดเวลานะครับแต่ตัวนี้ ครับอันนี้ก็เป็นนี่คงยังไม่ได้ข้ามนะก็คือเราจะแบ่งการจัดการออกไปเป็นส่วนๆนะครับเป็นออกมาว่าทุกส่วนจะมีทีมในการจัดสอบ <coughs> นะครับแล้วก็จะมีคณะกรรมการบริษัทก็วันนี้ก็ได้เกียรติจากคุณอนันต์เกตพิทยาครับก็เป็นถือว่าเป็นกรรมการตรวจสอบของเราอีกท่านหนึ่งนะครับขอให้ตบมือนิดนึงครับ ครับแล้วก็อีก2ท่านเผอิญไม่ได้มานะครับก็มีคุณอภิสิทธิ์ลุกิจเจียดกำจรนะครับที่เป็นอยู่ที่ปตท.เก่าแล้วก็มีคุณภูมิพัฒน์ศินาเจริญนะครับก็อีกท่านหนึ่งแล้วก็เราก็จะมีทีมงานบริหารซึ่งทางคุณจรวรรณเองคุณนุสราเองก็เป็นหนึ่งในทีมผู้บริหารของเรานะครับที่มีทั้งหมด8ท่านด้วยกันนะครับ ครับ โอเคนะพูดถึงลักษณะประกอบกิจการนิดนึงนะครับตรงนี้ว่าเราทำอะไรบ้างนะครับหลายคนที่ผ่านมาอาจจะไม่รู้จัก FPI เป็นอะไรทำยังไงเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราทำแต่ตลาดต่างประเทศเป็นเกณฑ์ตั้งแต่ปี 93 เนี่ยผมทำตลาดต่างประเทศตลอดในเมืองไทยอาจจะไม่ใครรู้จักเราเท่าไหร่ในส่วนหนึ่งนะครับ FPI ตรงนี้เนี่ยเราทำที่เราทำมาเนี่ยเราเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนพลาสติกนะครับ เรียกว่าครบวงจรถ้าเห็นจากสไลด์คุณจะเห็นเลยว่าเรามีทั้งกระบวนการที่เรียกว่า ทำแม่พิมพ์เองมีกระบวนการฉีดขึ้นรูปเองมีกระบวนการชุบพลาสติกเองแล้วก็มีกระบวนการพ่นสีเองนั่นคือส่วนหนึ่งที่ เทคโนโลยีที่ครบ loop แบบนี้ผมถือว่าในเมืองไทยเนี่ยแทบจะไม่มีเลย คนที่มีก็คือมีฉีดไปเยอะมากใหญ่กว่าเราเยอะมาก มีชุบก็จะมีเยอะ มีสีก็จะมี แต่ว่าบริษัทที่เรียกว่ามีเรียกว่าเทคโนโลยีที่เรียกว่าครบ loop ตรงนี้เนี่ยผมถือว่าน้อยมาก แต่ที่ไต้หวันที่อะไรอื่นจะมีนะครับ แต่ว่าในเมืองไทยผมถือว่า น่าจะมีไม่เกิน 10 รายนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น OEM ของเราก็เป็นหนึ่งใน IEM ที่มีเรียกว่าครบวงจรตรงนี้มันสินค้าที่เราผลิตจะเห็นว่า structure ของเราเนี่ยหลายคนถามเนี่ยเราจะบอกว่า structure ของเรามีอยู่ 2 ส่วน เราจะเป็นส่วนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นของที่เราผลิตภัณฑ์เองก็คือที่ FPI ผลิตเองเป็นผู้ผลิตก็คือเป็นพวกพลาสติกทั้งหมด อีกส่วนหนึ่งนะครับรายได้จะเห็นจากสัดส่วนรายได้จากขวามือนะครับจะเห็นว่าเราผลิตเองประมาณ 50% trading ประมาณ 42.72% ซึ่งเราถือว่า trading เนี่ยก็เป็นหัวใจของ FPI อันหนึ่งเลยเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่บอกการทำอะไหล่เนี่ยคุณต้องมีสินค้าที่เรียกว่าครบวงจร อันนี้ก็จะเป็นแคตตาล็อกของ FPI จะสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ดูเราได้นะเว็บไซต์เราสินค้าเราประมาณ 40,000 กว่ารายการ อันนี้แคตตาล็อกเล่มแรก ตอนนี้ก็ยังให้ทีมงานออกแคตตาล็อกเล่ม 2 อยู่ ซึ่งเล่ม 2 เนี่ยเราจะเน้นไปทางด้านของพวก suspension พวก engine ต่างๆ นั่นคือส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าเราจะมาโตทางด้าน trading ด้วย เพราะว่าเรามีฐานลูกค้ากว่า 112 ประเทศเนี่ยในส่วนอื่นๆที่ไป detail ในด้านของ engine ต่างๆเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้เข้าไปลึก คิดว่าในปีหน้าเนี่ยเราจะมองว่าเราจะตั้งทีมงานขายที่ไปโตทางด้าน trading ส่วนหนึ่งด้วยควบคู่กับการผลิตของเรานะครับ อันนี้ให้ดูในส่วนของที่เราประกอบธุรกิจของเราเนี่ยอย่างที่บอกตัวแรกก็เรียกว่าที่เรียกว่า replacement หลายคนอาจจะไม่รู้ว่า replacement replacement ก็คือย่อจาก replacement equipment manufacturing OEM คือ original equipment manufacturing ก็คือผลิตป้อนให้กับรถยนต์ replacement คือผลิตป้อนให้กับอะไหล่ ในส่วนตรงนี้นะครับ หลักๆที่เราทำเนี่ยคือพลาสติกที่เราทำเนี่ยเราจะแบ่งสายพลาสติกออกเป็น 3-4 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกคือส่วนที่เรียกว่าทำด้วย ABS ABS นี่คือส่วนที่เอามาชุบแล้วก็เพิ่มความสวยงามได้อย่างที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยจะเอาหน้ากระจังมาพวกนี้คืออะไรก็ได้ที่เป็นทำด้วย ABS แล้วก็ผ่านกระบวนการชุบโครเมียมพลาสติกลงไป เพิ่มความสวยงามในส่วนตรงนี้ ส่วนที่2นี่ครับ ผมถือว่าเป็น key ของ FPI เลยก็ได้ เพราะส่วนที่2นี่คือส่วนที่ทำด้วย polypropylene เพราะ polypropylene เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่เรียกว่ายืดหยุ่นได้ค่อนข้างจะดีในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็สินค้าที่จะทำส่วนใหญ่เหมาะสำหรับทำก็กันชน พวกของสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยจะใช้ PP เพราะฉะนั้น PP ตอนนี้ข้อดีคือจะมีความยืดหยุ่นสูง แล้วก็ กระบวนการเนี่ยง่ายๆ ก็คือไม่ต้องผ่านกระบวนการชุบ ฉีดเสร็จก็สามารถขายได้เลย นั่นคือข้อดีของกันชน เพราะว่าการลงทุนจะเยอะ แต่ว่า GP จะสูง เพราะฉะนั้นกันชนก็คือพลาสติกตัวหนึ่ง4กิโลกว่าๆกิโลนึงซื้อพลาสติกเท่าไหร่คุณก็คูณเข้าไป ก็เท่านั้นเองแล้วคือค่าแม่พิมพ์ที่เหลือตลาดขายตัว1,000 1,500 1,200ก็จะเห็นว่า GP ของตัวกันชนเป็นตัวที่เยอะเพราะฉะนั้นที่ผ่านมา 4 ปีหลังเนี่ย ก่อนหน้านั้นเราทำหน้ากระจังเป็นเกณฑ์ ใน 5 ปีหลังผมเปลี่ยนแนวเลยบอกว่าหน้ากระจังเนี่ยผ่านทั้งฉีดผ่านทั้งชุบผ่านทั้งพ่นสีผ่านกระบวนการมี reject มีอะไรเยอะมากแม้เราบอกว่า หน้ากระจังเรา slow down เราจะเน้นที่ bumper แล้วก็ bumper ตรงนี้เนี่ยที่เราเปิดตลาดต่างประเทศไปก็ถือว่า success มากๆนะครับ เพราะว่าเราต้องการจะเป็น leader ทางด้านทำกันชนเลย และพวก skirt ต่างๆแล้วที่ล่าสุดเราไปเปิดที่รัสเซียมาเนี่ยถือว่าเป็นโชคดี รัสเซียมีอุณหภูมิติดลบ150ลบ40 องศาโดยเฉลี่ย เพราะฉะนั้นลบ40 องศาเนี่ยสมัยก่อนรัสเซียไซบีเรียนี่เขาซื้อจีน จีนก็คือ ซื้อไปเนี่ยเขาบอกว่าแค่อุณหภูมิลบ30กันชนมัน crack เอง เห็นว่ามันหนาวมากมันเย็นจัดมากเนี่ย PP เมื่อเย็นจัดเนี่ยมันจะ crack กันเองได้เพราะฉะนั้นเขาก็ให้เราทำว่าทำยังไงก็ได้ให้กันชนไม่ crack เราก็ไม่ให้มาดูว่าทำยังไงให้ไม่ crack แล้วก็เรียกซัพพลายเออร์มาทำก็ถือว่า success เราสามารถทำกันชนที่เรียกว่าลบ40ลบ50มันไม่ crack นั่นคือจุดที่เราโตในตลาดไซบีเรีย แล้วก็เราโตในรัสเซียตอนนี้เข้ามาเปิดพื้นที่รัสเซียมา 3 ปีหลังเนี่ยเกือบกับ20โมเดล ซึ่งเป็นโมเดลที่บ้านเราไม่รู้จักเลย Toyota Allion Toyota Premio Toyota Axio ซึ่งรถในเมืองไทยไม่มีสักคัน แล้วก็ไม่มีใครทำ after market ด้วย นั่นคือจุดหนึ่งคือข้อดี เราทำตั้งแต่ปี 99 ถึงปี 12 ให้กับทางรัสเซียเขาปรากฏว่าเขาชอบ แล้วก็รถพวกนี้เนี่ยคือไม่มีคู่แข่ง บางคนถามว่าทำไม GP มันเยอะ เพราะว่าไม่มีคู่แข่ง GP ก็ได้ประมาณ 50%เพราะว่าตลาดพวกนี้มัน volume ไม่เยอะมาก เยอะสุดก็อยู่ที่ไซบีเรีย แล้วก็จะมีที่ศรีลังกา มีที่บังคลาเทศ แล้วก็มีที่ทางด้านแคริบเบียนนิดหนึ่งทางด้านทางจาเมกา ทางด้านทรินิแดดโตบาโก ซึ่งอันนี้ก็คือข้อดีที่เราทำมา ต่างประเทศเราจะรู้เลยว่ารุ่นไหนโมเดลไหนจะ launch ที่ไหน จะไปเกิดที่ไหนจะไปตายที่ไหน เพราะฉะนั้นข้อมูลของตรงนี้เราจะมีข้อมูลตลอดเวลา นะครับ <coughs> ส่วนที่3เป็นส่วนของไฟ ไฟก็คือส่วน lamp สมัยก่อนเราทำ replacement ปัจจุบันเราจะทำอะไรที่เป็นแตกต่างนิดนึง สร้างดีไซน์ อย่างที่เอามาข้างหน้าเนี่ยเราก็จะให้โรงงานทำให้เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มโดยการเปลี่ยนแปลงโฉมของมันไม่ให้เหมือนกับ OE นะครับ ส่วนที่ 4 คืออะไรก็ได้ที่เราทำก็คือเป็นพลาสติกเราทำได้หมดนะครับ ในส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เรียกว่าเป็น OEM อีกอันหนึ่งเหมือนกัน เป็นพลาสติกเหมือนกัน เราทำให้กับค่าย OEM ก็คือทำให้กับทุกค่ายปัจจุบัน เราทำให้กับทั้ง Toyota Mitsubishi Nissan Isuzu Mazda ต่างๆ แล้วก็ที่เราภูมิใจมากๆนะครับ เราทำให้กับ Land Rover ก็คืออันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราทำให้ Land Rover Success ไปปี 1112 เราทำให้กับ Land Rover เมื่อปี 10 เราได้โปรเจกต์มา เรา launch ไป1112 แล้วก็เราถือว่า success มาก แล้วว่าจริงๆ เราประมาณ1,000กว่าคัน เราทำไปประมาณ 5,000 คันที่ผ่านมา แล้วก็ล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เราได้ต่อปี 13 ก็ถือว่าเขาไว้วางใจเราทำให้ได้โปรเจกต์ต่อของปี 13 ซึ่งคิดว่าค่าย UK มีหลายค่ายที่เขามองว่า คือจะหาคุณภาพดีๆ ราคาแพงๆ คุณหาที่ไหนในโลกได้หมด แต่หาคุณภาพดีๆ ราคา competitive เนี่ยผมว่าหายาก นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราพยายามจะเปลี่ยนลายของเราว่าขายคุณภาพ OE แต่ราคาเป็นเรียกว่า replacement นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราได้ตลาดตรงนี้มาค่อนข้างเยอะนะครับ มาส่วนที่ 2 ก็คือส่วนที่ไฟฟ้า หลายคนถามว่าเราทำไฟฟ้าด้วยเหรอทำหมด อะไรก็ตามที่มี GP เราทำหมด แต่ถ้ารับจ้างไม่มี GP ผมบอกว่าเราไม่อยากจะทำเพราะว่าเรามี GP ตัวที่เรากำไรอยู่เพราะฉะนั้นหลักๆของเราเราทำโตชิบ้าเนี่ยก็เป็นข้อดีหนึ่งเพราะว่าเราทั้งฉีด เราทั้งชุบเราทั้งพ่นสีเราทั้ง hot stamp ก็คือเครื่องซักผ้าที่อยู่ที่บ้านเนี่ยก็คือเราพ่นสีด้วย ฉีดด้วย ชุบด้วย แล้วก็ทำตัว hot stamp ด้วยก็คือสิ่งหนึ่งที่เรามีกระบวนการที่เรียกว่าครบวงจรทางค่ายต่างๆเนี่ยก็ชอบเราเพราะว่าจากที่เดิมเข้าไปหาค่ายหนึ่งฉีดคนหนึ่งฉีด ไปโรงงานหนึ่งชุบ ไปโรงงานพ่นสีกับที่โรงงานโตชิบะประกอบปรากฏว่าทะเลาะกัน ใครทำเสียมาเอ๊ะโรงงานฉีดทำพัง หรือว่าโรงงานชุบทำเสีย ก็ทะเลาะไปเรื่อยๆ สุดท้ายมาที่เราบอกว่าไม่ต้องทะเลาะกัน คือเรารับผิดชอบทั้งหมด ตั้งแต่กระบวนการแม่พิมพ์ตั้งแต่กระบวนการฉีดการชุบนั่นคือจุดหนึ่งที่ทำให้เรามีตัวโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยเข้ามาเยอะมาก ซึ่งเราก็บอกว่าเราไม่จำกัดอยู่ที่ยานยนต์ อะไรก็ได้ เราทำได้หมดแล้วก็คือที่เป็นพลาสติกเราถือว่าเรา